เป็นแสงที่สว่างเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันที่สีใสมาก นี่เธอไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยนะ เคลียร์มากเป็นความสว่างที่มากับความใส และความสุขทำให้ฉันโล่งสบายผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจมาก แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้น แสงนั้นทำให้ฉันโล่งโปร่งเบาสบายผ่อนคลาย แต่พอตื่นเต้นแสงนั้นก็หายไป แล้วว่าแสงนั้นชอบคนที่เป็นปกติ ที่ ดูเฉยๆเราดูความชอบของแสงนะรสนิยมของแสงภายใน คือต้องรู้เขารู้เรา รู้ว่าแสงภายในชอบอะไร แล้วก็ไม่ชอบอะไรนะจ๊ะ แสงภายในนี่เขามีรสนิยมชอบคนดูเฉยๆไม่ชอบคนตื่นเต้น แต่ว่าตื่นตัวตื่นตาภายในไม่เป็นไร แต่ตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นใจตึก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  หายไปไม่ถูกรสนิยม เพราะรสนิยมของแสงภายในนั้นต้องการ ให้นิ่งๆเฉยๆสบายๆนะจ๊ะ